เอาเปล่า ข้องใจก็จะพายน้อง
เจ๊ใจเย็นพี่
เสี่ยวขยะ
จะติดต่อกลับไป
เสี่ยวไอ้เหี้ย ข้องใจก็เดินมา ถ้าข้องใจอะ ขี้แพ้ไอ้เหี้ย รู้แพ้รู้ชนะรู้มือเว้ย เห็นอยากด่ากูไม่ใช่เหรอเมื่อคืนอะมาเด เดินมาทุกตัวได้หมดอะเอาเปล่า แต่ใครอยากด่าแหลมมามันก็แหลมมาเด เสี่ยวไอ้เหี้ย เสี่ยวเหมือนเดิม ได้แค่รับหลังควยกระจอก
อ้าวเจส นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ฮัลโหลว่าไงสมพงษ์ อ๋อพี่มาพี่อยู่แลนฟ้าเนี่ยมาตามหาคนที่เมื่อวานอยากด่าพี่ไงตามหาอยู่ตอนเนี้ย รอเขาอยู่เมื่อวานเขาบอกว่าเขาอยากด่าพี่ไง อยากโดนอยากด่าเก่งอะไรเงี้ยมารอแลนเขาอยู่เนี่ยไม่รู้ตัวไหนอะเด หาอยู่เนี่ยสมพงษ์ สมพงษ์รู้ป่าวว่าเมื่อวานใครรับหลังพี่อ่ะวันที่พี่ไม่มา ไม่มีฮะ ใครนะชื่ออะไรนะคนที่รับหลังพี่เมื่อวานตอนพี่ไม่อยู่อ่ะด่ารับหลังแต่ไม่กล้าด่าต่อหน้าคนไหนนะสมพงษ์ อ๋อแล้วรอนมาใช่ป่ะ โอเคโอเคอ๋อด่าได้แค่รับหลังเหรอโอเคโอเคโอเคสมพงษ์ขอบใจมากน้องชาย ไม่ครับ
จะคุยกับใครเสียงดังไปถึงตรงนู้นเลย
โทษทีครับโทษทีครับพี่คุยโทรศัพท์ครับเมื่อกี้โทษทีครับ
อ๋อ เฮ้ยพี่ เสียงคุ้น ผมเคยเจอ
เจอที่ไหนครับ
เจอที่ผับครับ
ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะไม่เคยไปผับครับ
ผับแห่งหนึ่ง เจอ เจอที่ผับใน เมืองเอฟครับ
อืม ใช่เหรอเราชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ ชื่อน้องเนยครับ
นี่
ที่พี่นึกอยู่ใช่ไหมล่ะใช่เคยเจอพี่บอกพี่ชื่อแม็ก
เราเคยเจอกันด้วยเหรอ ไม่ฮะใช่เหรอ
ใช่ตอนนั้นหนู ยืนเต้นอยู่ในผับพี่ก็เดินมาถามหนูชื่ออะไรแล้วทีนี้พี่ก็บอกพี่ชื่อแม็กครับอย่างเงี้ย
อ๋อครับ น่าจะใครหรือไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะครับผมว่า
ถูกแล้วเสียงนี้แหละหนูจำได้เสียงแบบ แก่ๆหน่อยอ่ะ
ฮะไม่แก่นะครับไม่แก่นะ
เอ้าอ้าวเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่น่าใช่ครับ
ถูกแล้ว
น่าจะเสียงคายหรือเปล่า
ใครเสียงใครอ่ะ
ไม่รู้ครับคนเสียงคล้ายผมเยอะแยะเดย
ไม่ เสียงพี่นั่นแหละ
ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่ครับ
ใช่เสียงเหมือนเป๊ะเลยหนูว่าหนูจำไม่ผิดหนูว่าสมองหนูก็ดีอยู่
เรามายืนอะไรตรงเนี้ย เรามายืนอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ หนูมาเอาของเก็บตู้
อ๋อ เรามีรถหรือเปล่า
มอไซค์ เพื่อนพี่มาหรือเปล่า
อ๋อเรามีเพื่อนอยู่นี่เหรอ
เพื่อนหนูเหรอ
หืม เรามีเพื่อนอยู่ตรงนี้เหรอเรามาใช้ของตู้เนี่ย หืมไม่ เฮ้ยไอ้บอสปะ
ใช่พี่ใช่
เมื่อวานมีคนถามหาพี่ใช่ปะใครวะคนถามหาพี่อ่ะ
ใครอ่ะ
เนาะเห็นเรโปโลมาบอกพี่เนี่ยว่ามีคนด่าพี่ไง ตามหาพี่เต็มเลย
ไม่รู้
FC อ่ะอยู่ไหนวะ
แถวนี้แถวนี้แหละ
ไหนอะไม่เห็นเดินออกมาเลย เดินออกมาหน่อยดิอยากคุยด้วยไม่ใช่เหรอ เมื่อวานเห็นบอกว่าเห็นโปโลบอกว่าเมื่อวานพี่ไม่ยอมมาเมื่อวานเนี่ยมีคนด่าพี่อยากด่ากับพี่เยอะเลยอ่ะเต็มเลยนี่ไงมาแล้วนี่ไง ไหนอะ สรุปมีไหมเนี่ยบอสมึงโกหกกูปะเนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่รู้
อ๋อเหรอใช่เหรอ แสดงว่าไอ้โปโลปั่นกูแน่เลยเฮียมันไม่มีเลยเนี่ย วันนึงพี่เอาข้าวก่อนน้องหิวข้าว เอ้ยชิวๆเว้ยวันนี้
มาดิพี่ขึ้นมาดิ
ไปไหนไม่รอเราก่อน ไปเดี๋ยวพี่เก็บรถแป๊บนึง
บีบแต่บีบแต่ แต่ค้างแต่ค้าง